เคยเจ้ากรีน เจ้ากรีนเออเราจ้างโย่ว่าวเสียดายเก็บไปจะแล้วไปไหนไปตำว่าวกับปลาอินนู่นแหละ เคยลุงกรีนลุงกรีนบ้านอยู่ดูเต้วเอาต่างขึ้นเอาหวังจ้อยดู ลุงกรีนเออเคยหัวร้อยจังเลยเดียว จบปุ่ม <laughs> จบเออ ปั้นเปลือแต่หนังสือหนังอ้าไม่รู้จักเรียนให้ตำรากี่แรงก็ไม่รู้ป้าไปได้ไหมว่าติดวาวอ่ะพอล่วง เออตามได้มาก มึงกว้างมังตะกอาจารย์ที่คุณก็รอบดับตื้อตัวประตีดอย่างแต่มึงแต่เตี้ยงโจดโจดโจด เตี้ยงปะแน่น นะ ท่านอาจารย์ให้หนูเดินทางวันนี้เหรือเจ้าค่ะ ใจแล้วลูกเออ แต่ก่อนที่ลูกจะไปเนี่ย พอจะให้หัวเจ้าสักสองสามสิ่งลูกเออ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ตั้งใจฟังลูกนะ หนูจะตั้งใจฟังท่านอาจารย์ทุกคำทุกคำสอนที่ท่านอาจารย์สอนหนูจะจดจำและเอาไปใช้ในชีวิตจริงเจ้าค่ะเออกว้างลูกกว้าง เออก่อนจะไปนี่นะนุย กว้างโลกกว้างเจ้าแก่ท่านอาจารย์ สิ่งที่พอซ่อนต่อไปดีมันเป็นชีวิตจริงของโลกมนุษย์หรอกเจ้าเป็นผู้หญิง ตั้งใจฟังคำสอนของพ่อให้ดีเจ้าแก่ท่านอาจารย์ เอ้ยฟังโจเสียงจังนะ ร้อยอาจารย์เรา ก่อนจะไปตัวพ่อจะให้โอวาท ก่อนมีรักอยากจะวอนซ่อนสิทธิ์ ศิษย์มีครูเจ้าคือผู้มีฤทธิ์ ศิษย์มีครูเจ้าคือผู้มีฤทธิ์หมู่มิตรเจ้าวรกิจเหลือกบ และหมู่มิตรเจ้าวรกิจเหลือกบอากบว่าคนดูนะกระสือป้าดูเนื้อ คนใจเสือเจ้าควรบีกลีกลบ คนใจเสือเจ้าควรบีกลีกลบ ลบลีกบีกนี้แต่คนดีต้องขบ คนบัดศพมันมากบด้วยทรัพย์ สิ่งนี้สำคัญกว่าไงดี เจ้าแก่ท่านอาจารย์ คนบัดซบมันมากบด้วยทรัพย์ ทรัพย์ในร่างละคอยนางรักษา ทรัพย์ในร่างเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ใจเหลวลูกเออ ทรัพย์ในร่างละคอยนางรักษาอย่าพิษพาแต่อาฆานอนหลับ นอนหลับไหลอย่าให้ใครนอนทับ ก้องที่หลับมันเป็นอาศัพท์ก้องนุด กนุชนาดมันเป็นอาถรรพ์ตัณหามัวกามาจะเสียหายที่สุดที่สุดที่สุดจะเสียหายที่สุด ใจได้อาจารย์ใจได้วะ โอ้ร้อยอาจารย์ สุดพรรณนาเรื่องวาจาพระพุทธ ใจมนุษย์มันน่าไม้เครื่องวัด อาวัดอะไรวัดเขาดบเราวัดใด อาวัดใจใจอาไม้ส่วนสัตว์ สัตว์วาจามันมีอาคาเกินวัด สัตว์วาจามันมีอาคาเกินวัดจำไว้ดีหรือว่าสัจจานี้เป็นสิ่งสำคัญเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อย่าฝึกหัดและบอกให้เรากล่าวเท็จ เท็จเรื่อยไปอบายไกลเชื่อถือ เท็จเรื่อยไปก็ไม่ไกลเชื่อถือคนเหลืองลือก็พูดกันละไม่เสร็จ เสร็จแน่เสร็จไอ้พวกแย่เม็ด ป่ะร้อยเว้ยร้อยเว้ย ไอ้ร้อยดูหน่อยเย่เม็ดไม่โรเพิ่มไอ้ร้อยหนาอูเย่เม็ด เสร็จแน่ก็จะได้พวกเย่เม็ดอย่าถือเกล็ดและทำมาเหมือนแม่ชัก เที่ยวจากให้เราละเอาหัวข้าว่างข้า วันตาจะก็มาออกหัก เจ้าค่ะท่านอาจารย์ หักจิตหักใจอย่าไปคิดรัก หักจิตหักใจก็อย่าไปคิดรัก เชื่อแม่จักกะลูกอารักสิ้นฤทธิ์อาริรักมันน่ากลัวนักนะเชื่อลวงตาตากมาปลาหนักซีด เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ส หลวงพ่อกรุณล่อจงคิด ศิษย์หลวงพ่ออรุณล่อจงคิด ให้เธอจำหลักกรรมของโยคีโอกาสนั้นนะเทวี จำนะลูกนะคำสอนของพ่อ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ เออ